วันเกิดครับผมวันเกิดโฟกัสครับผม
มาแล้วครับท่านมาแล้วครับท่าน มาแล้วครับท่าน อ้าว
เอาปิดไฟไปปิดไฟไปแม่โฟอยู่ใส่ละโฟปิดไฟ
ใช่ล่ะเจ้าของวันเกิด พี่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday โอเคเป่าเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเปิดไฟเปิดไฟเอา
เป่าคุยเลย
โอ้ย เสียโฟเสียโฟ นี่ครับบรรยากาศงานเกิด เสียโฟ บรรยากาศงานเกิดเสียโฟครับผม เป็ดยักษ์เป็ดยักษ์
แท่งอยู่เป่าอันเป่าก่อนเลย เมียดอยู่ไหนขั้วเด้ออันทับทิมเด้อ
ประธานมีความรู้สึกจังไงครับประธาน เสียมีความรู้สึกจังไงครับเสีย
เอาถ่ายถ่ายถ่ายนะถ่ายรูปไปนะ
ได้ล่ะมาถ่ายรูปเลย มาเนี่ยแตนเอาหลานมา
โอ้ยมันเป็นบ่คือบ้าน
เอ้ย นั่นแล้วเดี๋ยวจะไปแคบเอา โอเค1 2 3โอเค
ใช้เทปกากินอะไร
เอาไปปาดเอาไปปาดนะ
เชอรี่
มันเป็นยังคือมีอันนี้ฮะ กิน โอ้เสียมีความรู้สึกไหนครับเสีย บ่ปาก
มันสิเอี่ยมอ่าง
บรรยากาศชื่นมื่นครับผม
ปาดแล้ว
แซ่บกุ้งที่มาแต่มือใด ย่านไหนสิฮอดนี่จะเป็นหน้า
ลูกคอยบอกมาจากว่าเขาไปดูด้วย
เอาเงินมาเหรอ
อุ้ยฮอดเว้ย
ผม
จะเอาเอาไปให้เจ้าของมัน แต่ขนาดนั้นเขาบอกแบงยังเห็นมันยังจีบกินแต่เชื่อเลย
ว่าจะดีสนับกับมดที่นี่
แต่ว่ากับบ่น่าเปิดได้เนาะ
หันตรงมาได้เลย มันฮอด
ไม่ทันแล้ว
ไปกินแม่ลูก
เล็กหน่อย3 คน
ถามพนอนี่มันกินกินมันมามันบลุกนี่ มันห่วง มันห่วงเนี่ยยาย
เอาไป
มาเด้อเตี่ยมาทางนี้เด้อมึงไปล้างมืออีก
เนื้อมันสิลาบเป็ดลาบหยังมาฮอดเนื้อย่าง โอ้ย มันสิคั่วไก่ต้มไก่ไปซั่น
คั่วไก่ใส่
โทรศัพท์ล่วงหน้าเป็นวันอยู่เด้อนะ
เอ้า มันอยู่ เออ ถือกล้องไง
ใส่มันอยู่ใส่
อันนั้นก็เอาฝา
ไปจีบใส่ หยิบเต็มถ้วย
มันให้ถ่ายหยัง
ถ่ายนี่ละ เขาเอิ้นว่าถ่ายวล็อก หรือบ่ก็ให้แม่เฝ้าท่า เดี๋ยวข้อยสิเอา เดี๋ยวผมสิเอาอันนี้ไปผูกให้เสี่ยโฟ ใบอัน
หมาสิกินก่อน
ยายเฝ้าไว้แน่นี่ เดี๋ยวเอาไปผูกให้เสี่ยโฟ อยู่ไสล่ะ เจ้าของวันเกิด
ตามคนไปค่ะ
เดี๋ยว
ตามคนไปเลยจ้า
อันนี้ลูก โอ้ย เป็ดมาแล้ว นี่ นี่
นี่ ขวดนี้ ดีขวดเก่า เป็นคนหูผู้ดีของเป็ด และพ่อใหญ่แม่ใหญ่ กับของพ่อแม่
เป็นอีหยังล่ะบาด
เป็ด เขามาหยังล่ะลูก
เรียนเก่งๆ ใหญ่ไวๆ
เป็ดไม่เอาลูก
เป็ดวุ่นวายมาก
เป็ดไม่เอา เป็ดนะ
นี่คือเป็ด
เรียบร้อย
น่ะ มากิน มากินนี่ไว้ไว้
จะเฮ็ดอิหยัง
คอยหยุดไว้
เอากับตัวนี้ เป็ด ก็เป็นอันว่าภารกิจเดินทางจากตาการมาน้ำยืนชั่วโมงหนึ่งเสร็จสิ้น โอเคครับ